เออ ไปแล้วไปนะ
ไปเลยจ้า
เอา FLAT GIRLS ค่ะ
ครับผม
เป็นโปรเจกต์
สวัสดีครับ
ดู teaser แล้วดู
ไม่ได้เป็น teaser เมื่อกี้เป็นแบบว่าสั้นๆตัดมาให้ดูก่อน
ตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างสั้นๆเป็นน้ำจิ้มครับผม
ก็ดูแบบมีความสัมพันธ์ใดๆอ่ะอยากบอกอะไรทุกคนบ้าง
ครับ
โปรเจกต์นี้ถึง
โปรเจกต์นี้เป็นไงพี่บอย
ใครก่อนดี
อ่ะก็โปรเจกต์นี้เอ่อเป็นเอ่อเรื่อง Flat Girl นะครับผมก็เอ่อเป็นโปรเจกต์เป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อ เรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มก้อนชีวิตที่อยู่ในสถานที่ที่หนึ่งที่แบบว่าเอ่อมีมีความผูกพันกันแบบค่อนข้าง เอ่อต้องเป็นหนัง coming of age นะครับแบบว่าทุกคนแบบเติบโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีเอ่อเรื่องราวที่อย่างผมเองกับผมเป็น ตำรวจที่ผมแบบย้ายมาอยู่ในแฟลตนี้ครับผมแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในช่วงชีวิตของน้องๆเขาด้วย แล้วก็อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนี่แหละนะครับผมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แบบ ซับซ้อนขึ้นมา
ซับซ้อนยังไง
เออมันซับซ้อนได้แค่นี้ได้แค่นี้
แต่ครั้งแรกครั้งแรกของคุณกับการ ร่วมงานกับ จี ดี เอช
อ๋อใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมมา ร่วมงานกับ จี ดี เอช ดีใจครับ อยากไป outing ของ จี ดี เอช มา
อ๋อนี่ความใฝ่ฝันเหรอ
ใฝ่ฝันเลย เป็นความใฝ่ฝันของผมนะ
แค่อยากแบบจริง
คุณเล่นความจริงก็ผมว่าไม่ว่าใครก็ตามได้มาร่วมงานกับ จี ดี เอช ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบอยากมาร่วมงานกับ จี ดี เอช มานานแล้วครับแบบ cast มาหลายเรื่องเพิ่งได้เรื่องนี้ครับ
ยินดีกับพี่บอย
นี่
ส่งต่อให้เอิญเลยค่ะเอิญเลย
เ
ยังไงบ้างกับเรื่องนี้
เรื่องนี้เหรอค่ะเป็น เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของหนูทั้งทั้งในด้านการถ่ายหนังด้วยเพราะว่าปกติก็เคยเล่นละครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์นิดนึงแล้วก็เป็นพวกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นการแสดงแบบเป็นหนังค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าตัวละครนะคะก็เป็น หนูก็เป็นลูกตำรวจอันนี้ก็เป็นเพื่อนของหนูก็เป็นลูกตำรวจใช่ก็พวกเราต้องแบบเหมือนเหมือนใช้ชีวิตกันในในแฟลตแบบให้คล่องเลยอ่ะเหมือนแบบเราอยู่ที่นั่นกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบได้แบบสัมผัสอะไรใหม่ๆเยอะไปหมดเลยค่ะเรื่องนี้
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นในแฟลตตำรวจครับผม
แต่แต่เห็นใน ที่ได้ดูที่ได้ดูเมื่อกี้เนาะมันมีความแบบ
จิ้นจิ้น
เจน ที่สามารถพูดคำว่า girl love ได้หรือเปล่ากับหนังเรื่องนี้
พี่สาวน้องสาว
เฮ้ยเอาเป็นพี่น้องกันเหรอ
เอ่อ
พี่น้อง
อยากให้
เราตกลงด้วยกัน
มันจะมันจะหมุนวนกัน
เรียกว่า
เออ
อยากให้คือคือไม่ได้อยากจะให้แบบว่าชี้ชัดว่ามันเป็นอะไรยังไงแต่ว่าอยากให้ลองติดตามความสัมพันธ์ของสองคนนี้ดีกว่า ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนอะไรเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้แบบพูดเป็นคำพูดไม่ได้ครับนี่
มันมีความ
แหม
มันมีความซับซ้อนมีความซับซ้อนของตัวละครของตัวนี้อยู่เหรอ มันถึงแบบเออมันไม่สามารถพูดอะไรได้
แฟรี่อธิบายสิ
ใช่อ่าอันนี้พูดได้ไหมคือเราก็เป็นสองคนที่เติบโตขึ้นมาด้วยกัน แต่ว่าพูดได้แค่นี้นะคะว่าจะเกิดอะไรต่อไปก็ต้องรอติดตาม ในหนัง
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบว่า coming of age ก็คือเหมือนแบบพอเราเป็นวัยรุ่น แล้วก็อาจจะ อาจจะอาจจะ
มีช่วงเวลาที่ยังลำบาก
มีสับสนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเรื่องของความรักด้วยไหมคะ
เอ่อ
เรื่องตลกเยอะมากเลย
อาโปแล้ว
น่ากลัวมากพอเยอะไปที่หนูแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วจริงๆ
อาโปยังไง
ยังไงบ้างกับเรื่อง
เออบอกเราต้องทุ่มเทตัวแบบว่าโอ้โหสุด
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนังในโรงเรื่องแรก เป็นหนังเรื่องแรกของโบเลยครับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับ จี ดี เอช ครั้งแรกเลยครับ ก็เลย character ที่ได้รับมาก็จะแบบต้องเป็นเด็กนิดนึง ต้องเด็กลงไปกว่านั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้องแบบว่า ขุนตัวเองให้แบบว่ามีมีน้ำมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึง
มีน้ำมีนวลมีน้ำมีนวล
ใช่มีน้ำมีนวล
แต่นี่ก็เหมือนกัน
คือคือเรื่องนี้หนูก็ต้องทำน้ำหนักเหมือนกันค่ะแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาให้แบบเป็น character แบบเพิ่มมาห้าโลค่ะ
ตัดผมด้วยตัดผม
ใช่แล้วก็ใช่เป็นการเปิดประสบการณ์แบบผมสั้นที่สุดในชีวิตเลยค่ะถ้าถ้าไม่นับตอน baby ที่เรายังเด็ก อันนี้คือผมสั้นที่สุดแล้วค่ะ
อาโปถึงขั้นยอมไปเข้าคลินิกหมอหมอเลย
ใช่ครับเราแบบว่าอยากจะเรียนรู้การเป็นแบบว่าชีวิตของแบบว่าเด็กในแฟลตมากที่สุด
ๆตัวละครตัวนี้เป็นยังไงอาโป
เออ หนูว่ามันก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งสีสันในในเรื่องแล้วกันครับที่แบบว่าอยู่กับแก๊งแก๊งแก๊งนี้ อุ้ยหนูพูดได้ไหมอ่ะ
พูดไปแล้ว
แก๊งไปหมดเลย
เก่ง
หลุดหมดแล้วค่ะ
ครับ
บอยเป็นพี่ใหญ่
แต่แต่ก็แต่ก็ตามก็คือมันเป็นเอ่อภาพยนตร์อย่างอย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือเป็นเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์จริงของของผู้ถ่ายทอดด้วยก็คือผู้กำกับวูดดี้แคลร์นะครับที่เป็นทั้งผู้เขียนบทด้วย แล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพี่แคลร์เขาก็พยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้มันมีความ realistic มากที่สุดความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ติดตามความรู้สึกของทุกๆตัวละครนะครับที่มันมีการพัฒนากันไปในแต่ละช่วงของภาพยนตร์ไปเรื่อยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การถ่ายทำเรื่องนี้เราก็นอกจากจะเน้นเรื่องของเอ่อสถานที่ที่มันจริงมากๆแล้วอย่างแบบแรก ๆ เราก็ต้องไปเวิร์กช็อปเราก็ต้องไปที่เวิร์กช็อปที่แฟลตจริงๆต้องไปสถานที่จริงก่อนถ่ายทำอะไรเงี้ยเพื่อให้มีแบบทุกคนคุ้นเคยกับว่าเนี่ยคือที่ที่เราอาศัยอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อสิ่งที่อยากให้ทุกคนดูจริงๆ ก็คือเรื่องของความรู้สึกข้างในของแต่ละตัวละครครับมันถูกถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกจริง ๆ ของแต่ละคนที่แบบ ที่มีการแบบทำเวิร์กช็อปกันมาอย่างแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับอืมอยากให้
บอกเลยแฟนแฟนจะบอก
เชิญเลยครับ คุณสองคน
เอิญกับน้อง
แบรี่อ่ะ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนแบบทำงานหนักมากแบบอยู่ในกองก็วิ่งกันอย่างเร็วเลยค่ะก็
วิ่งกันอย่างเร็ว
แบบ เปลี่ยนฉากก็ต้องรีบวิ่งมาแบบ
อ๋อใช่ใช่ ค่ะก็เรียกว่าน่าจะเป็นความสดใหม่ด้วยที่แบบว่าทุกคนจะได้เห็นเพราะว่าเหมือนการที่หนูเล่นเรื่องเนี้ยค่ะมันไม่ได้เรียกว่าเป็น acting เลยมันคือชีวิตเลยอะค่ะใช่ รู้สึกยังไงก็ ถ่ายทอดออกไป อย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับอ่ะก็ปิดท้ายครับผมภาพยนตร์ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่ใน production อะไรขนาดนั้น แต่มันใหญ่ในความรู้สึกแน่นอน
ใจใหญ่ใจใหญ่
สวยมาก
ฝากดูด้วย
landing ได้ดี
โอเค
ถอยหลังนิดนึง
เจอกันโอ้สวัสดีครับสบายดีนะฮะ